หมากอีหยังพี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อ นี่หมาก เขาเอิ้นหมากอีหยังนี่ บ้านหมู่เจ้าเอิ้นหมากอีหยัง บ้านข้อยเอิ้นหมากหวดข่า ตัดออกมาสดๆ ต้นอยู่หลังบ้าน มันดกมาก มันตัดออกมาแค่นิดเดียว ตัดออกมาสามสี่กิ่ง เยอะมาก อยู่ในกรุงเทพฯ ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ มันกินได้บ่ล่ะ อยากฮู้ ถ้าแม่นอยู่บ้านเฮาอยู่แถวอุบล กินแล้วเนาะ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าอยู่กรุงเทพฯ กินได้บ่ ดกโพดดกโพ บักโม่บักแตง บ่เคยเห็น อยู่กรุงเทพฯ มาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ เนี่ยล่ะ เฮาก็เคยเห็น นี่มันดกเอาโพดเอาโพ ต้นอยู่หลังบ้านเด้อพี่น้อง แถวสะพานใหม่นี่ล่ะ มันกินได้บ่ กินแล้วมันสิตายบ่ มันดกเอาโพโล เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นมัน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูต้นมันนะคะ อยู่บนต้นก็ยังมี เดี๋ยว กลับหม่องใดล่ะ อยู่หม่องใดล่ะต้นมันบัดนี้ เฮ็ดบ่เป็น กลับข้างบ่เป็นนะพี่น้อง เบิ่งต้นมัน ปู๊น ต้นบักหวดข่า อยู่ข้างใน ข้างหลัง หมากะเห่า ได้ยินเสียงหมาเห่า เป็นพวง เด้อ ซ่างหมาเห่า ซ่างหมาเห่าไปก่อน หมาข้างบ้านพี่น้องมันเห่า กินได้บ่นี่ ของคนกรุงเทพฯ แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ หยุดกินก่อน